รีวิวรถเบนซ์ประจำแผงไม้เรานะคะ อันดับแรก
กามันนะ
ที่มุมกระจก
เปลี่ยนทำไมเนี่ย
ต้องใช้ครีม ต่อไปค่ะ ที่ใส่เกียร์ ยาวเหมือนเป็ดขับ ต่อไปที่ปัดน้ำฝน ไม่มียาง มีฝั่งเดียวคือฝั่งคนขับ และที่เปิด ที่เปิดเปิดไม่ได้ ความนุ่มนวลเมื่อคนขับบอกว่าเดี๋ยวขับนิ่มๆ มันบอกว่า ระหว่างทางไปนอนได้ ทุกคนคะ ไม่น่านอนได้ และเมื่อขับเร็วๆ ข้อดีของรุ่นนี้คือ มีที่จับ โอเค ปลอดภัยได้ เพราะว่าสายเข็มขัดไม่มีสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลัง คนนั่งได้แค่คนเดียวเพราะว่าที่เหลือ
หมา
หมูสองตัว คนอื่นห้ามขึ้น ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ ขออนุญาตไปทำงานหาเงินซื้อรถใหม่ก่อน